สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้าพเจ้า เนาะมาอยู่ เนาะ อำเภอบ้านสวนชลบุรีเฮานี่แหละ สิมุ่งหน้าไปอำเภอศรีราชาพุ่นละท่านผู้ชม เนาะตอนนี้ เวลาเจ็ดโมง สิบนาทีตอนเช้าเนาะของวันจันทร์วันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนาปีสองพัน ยี่สิบสองก็คือพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิมุ่งหน้าไปอำเภอศรีราชา พุ่นละท่านผู้ชม ดิวนอนดีๆไหมห่มห่มผ้าให้ลูก หลานหมดหนาวนี่คดอยู่ จอดไฟแดงกระดนแดงก็อดทนเอาเด้อท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมวิวไปพร้อม นะแล่นรถอยู่มันอยากสั่นมันก็บ่เห็นอันนี้เรายังเห็นได้น้อยหนึ่ง สร้างมันแหละท่านผู้ชม นี่แหละ อันนี้ในเมือง อำเภอบ้านสวนอันนี้นะ เลี้ยวศรีราชา เลี้ยวซ้ายไปอำเภอพัฒนานิคมเลี้ยวซ้ายไป เนาะอันกองบัญชาการหั่นฮะบสรหนึ่ง ภาษาลาวเป็นกองบัญชาการทหาร อัน เลขหนึ่งเนาะ ตรงหน้ามันไฟแดงเราเป็นประเทศสะพานลอยเนาะ เนาะสกายวอล์กให้ พ่อแม่ประชาชนชาว นี่ละชาวบ้านเขต นี่ละศรีราชา อำเภอบ้านสวนต่างๆได้ย่างข้ามทางแบบ สะดวกสบายเพื่อความปลอดภัย เนาะ คันสิข้ามแบบตามหนทอกหนทางหั้นน่ะ ก็ได้แต่เพิ่นบ่อยากให้ข้ามแล้วถึงสิมีไฟแดงก็ตามหั้นนะเพราะว่าไฟแดงตัวหนึ่งมันยังยังตัวหนึ่งมันเลี้ยวมาได้หั้นน่ะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดสกายวอล์กหรือว่าสะพานลอยให้แก่ ประชาชนทั่วไปได้ย่างข้ามทางแบบ สะดวกสบายปลอดภัยสำคัญเป็นคำว่าปลอดภัยหั้นน่ะเด้อท่านผู้ชม มีความปลอดภัย เนาะ เออเบิ่งไปเบิ่งไปทางสูง เอ้ยเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองชลบุรี
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายหลังจากเลยร้านขายยา ทางซ้าย ไปยังถนนเศรษฐกิจ
เลี้ยวซ้ายอำเภอบ้านบึงอำเภอแก่ง ข้าเจ้าก็สิตรงไป สิบ่ไปตาม
เลี้ยวซ้ายหลังจากเลยร้านขายยา ทางซ้าย ไปยังถนนเศรษฐกิจ
ข้าเจ้าก็สิบ่ไปตามนางสิริบอกดอก นางสิริบอกเพิ่นอยากให้ไปทางด่วนพู้นเด้ <laughs> ทางด่วนมันไปไวเด้ฮอดไวเด้ข้าเจ้าก็บ่ฟ้าวบ่ฟัง ไปทางด่วนมันก็เสียเงินท่านผู้ชมได้อด อันน่ะได้คิดซุมื้อนี้มันก็ได้คำนวณแล้วแนวใดเสียน้ำมันน้อยหนึ่ง มันบ่ได้เสียค่าทางด่วน เออก็ไล่ไปไล่มาหั่นแหละ ขอเพียงเฮาบ่ได้ฟ้าวได้ฟังคันเฮาฟ้าวเฮาฟังแท้เฮาค่อยไปทางด่วน ถ้าเฮาบ่ฟ้าวบ่ฟังเฮาก็บ่ต้องไปเลาะไปตามถนนหลวงเพิ่นนี่แหละ นี่แหละถนนหลวงแห่งชาตินี่แหละหมายเลขสามนี่แหละตัวนี้ก็ได้นะ ทางสุขุมวิทเท่านี้แหละสิแม่นละถ้าว่าเขาเจ้าว่าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัย เขาเจ้าแล่นอยู่นี่แม่นถนน สุขุมวิทอยู่นี่นะ ไปเบิ่งไป วิถีชีวิตของ ชาว ชลบุรี ก็คือชาวไทยที่ หรือชาวไทยก็คือชาวต่างประเทศ ที่ว่าอาศัยอยู่ชลบุรีนี่แหละ ใจกลางเมืองชลบุรีนี่แหละเป็นแนวใดวิถีชีวิตเขาเจ้าเมื่อวันจันทร์ตอนเช้าๆเวลาเจ็ดโมงสามนาที นี่แหละ การสัญจรยวดยานพาหนะก็ถือว่าเริ่ม เริ่มแออัดว่าซั่นไปสิว่าติดก็บ่ติด มันจอดไฟแดงซื่อๆมันบ่แม่นติดแบบที่ว่า ติดกันไปหั่นน่ะ ไฟแดงก็ได้จอดผลัดเปลี่ยนกันไป นั่นล่ะท่านผู้ชม ไปไปทางสูง คอยเลาะไปที่ท่านผู้ชม
ขับต่อ มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลขสามเข้าสู่ซอยบ้านสวนสุขุมวิท สิบสอง ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามอีก หก กิโลเมตร
อืม รอไป รอไปท่านผู้ชมคอยรอไปตาม ตามเส้นทางเลนที่สองเขาเจ้าก็ คันเฮาสิซีกซ้ายซีกขวาหลายก็ มันก็ พวกเขาสิเลี้ยวขวาเลยแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่แหละมัน สำคัญนะเฮานั่นหลายเฮาก็ จุก้นเขาซะนะ เสียลมเวลานะท่านผู้ชม ฮอดสามสี่แยกนะสามแยกพุ่นนะ เบิ่งไปยาวๆท่านผู้ชมชมทิวทัศน์ธรรมชาติ ธรรมชาติการแล่นรถ อยู่แถวชลบุรีเฮานี่แหละ ซ้ายมือนี่มัน คอนโดมิเนียมศุภาลัยเพิ่นกำลัง เฮ็ดแล้ว ราคาก็บ่แพงเนาะ หลายไฟแดงก็ได้อดทนเอาแหละมันทางหลวง แห่งชาติเด้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี แถวนี้นะ เทศบาลเมือง ชลบุรีล่ะนี่นะใจกลางเมืองชลบุรีล่ะ ไปเบิ่งก่อนท่านผู้ชม นักเรียนนักศึกษาเพิ่นก็ เนาะ ขี่รถนี่ละขี่รถจักรมอเตอร์ไซค์เนี่ย ไปโรงร่ำโรงเรียนก็ถือว่ามีความเสี่ยง พอสมควรหั่นล่ะขี่รถจักรนี่ลางเทื่อเพิ่นก็บ่ แถวแถวนอกเพิ่นบ่มักใส่หมวกกันน็อกเด้หั่นน่ะเพราะว่าระเบียบกฎระเบียบจราจรเพิ่นก็บ่เคร่งครัดคือกับอยู่กรุงเทพมหานคร เนาะเขตต่างจังหวัดเพิ่นก็ลักษณะว่า บางจังหวัดเนาะส่วนหลายเป็นแถวชลบุรีนี่แหละ เพิ่นผ่อนผันหลายเพราะว่ามันมีนักท่องทอกท่องเที่ยว หลายได้มาหั่นน่ะ เช่ารถจักรรถหยังก็บ่ใส่แต่หมวกกันน็อกหั่นน่ะ เอ่อเพิ่นก็เลยว่าคันสิไปจับไปไหม้ไปเฮ็ดให้มันมีเกิดความบ่สงบมีการ เนี่ยนะคนต่างประเทศมันก็ประทอกประท้วงมันก็นั่นไปมันก็ว่ามันว่านี่ หลายละแนวแล้วเพิ่นก็เลยว่าเอาให้ท่องเที่ยวก็ ให้ระมัดระวังใจเย็นๆแล่นรถก็แล่นช้าๆบ่ให้แล่นไว นั่นน่ะ ก็เฮ็ดให้มันผ่อนผันกันเจ้าผ่อนผันข้อยข้อยผ่อนผันเจ้าไป อ่าท่านผู้ชม คันอยู่กรุงเทพมหานครนี่บ่ได้แท้ๆล่ะถูกปรับรถละห้าร้อยบาทเลยท่านผู้ชม คือว่านี่ล่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีกรุงเทพมหานครเพิ่นก็มีระเบียบใหม่ ขึ้นมาแล้ว ให้มีให้ให้ให้มีหมวกกันน็อกก็คือให้มีให้ให้ให้เริ่มผลิตหมวกกันน็อก อันสำหรับเด็กน้อยเนาะนักเรียน พอเด็กน้อยนักเรียนส่วนหลายมันส่วนหลายเพิ่นขายอยู่ในนั้นมันหมวกกันน็อกผู้ใหญ่แล้วมันเด็กน้อยมันใส่บ่ได้มันหล่มเอามาใส่ก็ บ่ได้มันบ่ได้มาตรฐานมันก็บ่รับประกัน เนาะอุบัติเหตุได้ก็เรียกว่าให้ ให้ผลิตหมวกกันน็อก เนาะให้ผลิตหมวกกันน็อกอันสำหรับเด็กน้อยสำหรับนักเรียนขึ้นมาแล้วหั่น ให้โรงเรียนแต่โรงเรียนหั่นซื้อมา ซื้อมาให้นักเรียนเพื่อเช่า เพราะว่าเด็กน้อยนักเรียนถ้าว่าซื้อหั่นน่ะ บึดเดียวเขาก็ใหญ่เนาะหัวเขาก็ใหญ่มันก็ใส่บ่ได้ บ่พอปีหั่นนะเสียเงินเสียทอง พ่อแม่ชาวบ้านที่ว่า หาเช้ากินค่ำหั่นน่ะ เพิ่นก็ว่าให้โรงเรียนหั่น อันนั้นซื้อหมวกจัดซื้อให้โรงงานผลิตหมวกกันน็อกสำหรับนักเรียน มีหลายๆไซส์หั่นแหละแต่เด็กน้อยหาผู้ใหญ่พุ่นละ แต่อนุบาลพุ่นละขึ้นมาหา เก้าปีสิบปี แล้วก็ให้เด็กให้ นักเรียนเช่าเอา สามารถเปลี่ยนได้หมวกกันน็อกหั่นน่ะเปลี่ยน เปลี่ยนได้เพราะว่าคันถ้าว่าข้อยปีหน้ามาหัวข้อยใหญ่ขึ้นข้อยก็เปลี่ยน หน่วย หน่วยใหญ่ขึ้นหั่นนะลักษณะนั้นให้เช่าเอา กำลังเริ่มแล้วเนาะผู้ว่าผู้ใหม่ของกรุงเทพมหานครนี่นะเพิ่นก็เลย มาตรการเพื่อความปลอดภัยให้แก่ลูกหลานชาวกรุงเทพมหานครนั่นน่ะคือชาวไทย ทั่วประเทศนั่นแหละ มีความเสี่ยงน้อยลงในการ ถ้าว่าเกิด อิหยังอุบัติเหตุเนี่ยมันก็เฮ็ดให้ช่วย ในการ เนาะจริงๆอุบัติเหตุมันก็ หลีกเลี่ยงบ่ได้หั่นน่ะ สิเกิดยามใดมันก็เกิดหั่นแหละ เนาะ คืออยู่กรุงเทพมหานครเดี๋ยวนี้ก็ถือว่า เกิดอันนั้นอัคคีภัยมาสองครั้งแล้วเนาะ เนาะฉลองให้แก่อันนั้นทดสอบผู้ว่าผู้ใหม่นี่เนาะเพิ่นก็ เนาะเกิดอุบัติเหตุขึ้นเออเกิดอัน อันนั้นอันนั้นอัคคีภัยขึ้นมาเนาะ อาทิตย์แล้วนี่ก็เกิดอยู่อัน อันนั้น เอ่อ อิหยัง โอ้ยลืมละอยู่แถวๆใกล้ๆพระรามที่สี่หั่นนะใกล้ๆอัน ใกล้อัน คลองเตยหั่นแหละแต่อยู่เขตอันบ่แม่นเขตคลองเตยเนาะ อืมบ่อนไก่บ่อนไก่นี่หาก็ เนาะหาก็สะเดิดจื้อขึ้นมา บ่อนไก่เนาะ ไฟไหม้ชุมชน บ่อนไก่เฮือนไม้เนาะ แล้วก็ไหม้ไปประมาณ สามสิบกว่าหลังคาเฮือนเนาะเฮ็ดให้ พ่อแม่พี่น้องเนาะชาวบ่อนไก่หั่นที่ว่าอยู่ในเขตนั้น บ่มีที่พักอาศัยประมาณ เนาะร้อยกว่าคนเนาะตอนนี้ได้พักพิงอยู่ที่ชั่วคราวอยู่ที่ศูนย์ เยาวชนเนาะ ศูนย์เยาวชนบ่อนไก่หั่น แล้วเพิ่นกำลังจัดหาที่พักที่เช่าให้อยู่ตอนนี้ ทาง กรุงเทพมหานครก็โดยการชี้นำนำพาของ ท่านผู้ว่าผู้ใหม่นี่แหละชื่อว่าแนวใดหั่นพระเจ้าก็สิบ่ออกชื่อเนาะให้เข้าใจเอาเองท่านผู้ว่าผู้ใหม่หั่นน่ะ แล้วก็เพิ่นก็ได้เอาใจใส่มาเยี่ยมมายามมา วางแผนเฮ็ดให้ วางแผนให้มันให้เรื่องที่พักพาอาศัยห้องน้ำห้องในเพิ่นต้องเบิ่งให้ฮอด ห้องน้ำห้องในห้องอาบนอกอาบน้ำผู้ใดเพิ่นเบิ่งแยงหั่นน่ะให้เอาใจใส่หั่นน่ะสม เว้นแต่อันที่พักที่เซามันก็ครบเด้ เนาะ เรื่องที่พักที่เซาเนาะ ปัจจัยสี่อย่างหั่น จะที่เซา บนอยู่บนนอนเสื้อผ้า ยารักษาโรค บนอยู่บนนอนมันก็ต้องมีห้องน้ำห้องในห้องอาบน้ำอาบในให้หั่นน่ะชั่วคราวก็ว่าไปต่อเพิ่นกำลัง จัดหา อันบ้านพักเนาะ บ้านพักหรือว่าบ่อนเช่าในราคาที่ถูก ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบบาทต่อเดือนหั่นน่ะให้อยู่ เนาะ เอ่อ การเคลื่อนไหวหนึ่งต่อมาอาทิตย์มื้อวานนี้หั่นนะ มื้อวานคือมื้อก่อนลืมแล้วบ่ กับมื้อวานนี้นี่แหละมันทิศน่ะไฟก็เลยมาไหม้อีก อยู่แถวอัน เยาวราชหั่นแหล้วเขาเจ้าก็เคยไปเรื่อยๆเลาะอยู่เรื่อยๆย่างเลาะอยู่เรื่อยๆแถวเยาวราชสี่แยกอันราชวงศ์ สี่แยกราชวงศ์เนาะต่อใส่อัน อันซัมซัมซัมอิหยัง โอ้ย อันใส่มือขึ้น สำเพ็งท่านผู้ชม ลงไปอันนั้น คันเฮาสี่แยกแล้วเฮาเฮาเนาะลงไปหา ลงไปหาน่ะท่าเรือราชวงศ์หัน บ่ฮอดท่าเรือราชวงศ์อยู่ใกล้บ่ตลาดคนนักท่องเที่ยว เที่ยวหลายๆหั่นล่ะมาท่องเที่ยวสมัย หั่นน่ะหลายๆหั่นน่ะ เลยมาไหม้ สาเหตุหยังเนาะเรื่องเรื่องเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานก็สาเหตุว่า อันนั้น หม้อแปลงไฟฟ้าอยู่ อันอยู่ แคมทางหันเนาะเกิดช็อตเนาะแล้วก็เป็นไฟ ขึ้นไหม้สายโทรศัพท์ สายโทรศัพท์มันเป็นยางพลาสติกเนาะ ก็เฮ็ดให้ สายโทรศัพท์ไหม้ลามไปใส่เรือนประชาชนเนาะ เมื่อวานนี้เด้อ
อีกสี่ร้อยเมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขสาม
ยี่สิบหก เฮ็ดให้มีผู้เสียชีวิตหั้นสองคน เนาะ ผู้หนึ่งหั้นเป็นคนชาวต่างประเทศเนาะอาจจะเป็นหยังเขาเจ้าก็บ่เว้าซะ ต่างประเทศก็เป็น
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขสาม
อาจจะเป็น อาจจะเป็นแรงงานหั้นแหละ ต่างประเทศสิต่างประเทศประเทศใดเขาเจ้าก็บ่ขอเปิดเผย เนาะเสียชีวิต
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามอีกสิบแปดกิโลเมตร
คนต่างประเทศผู้หนึ่งคนไทยผู้หนึ่งหั้นน่ะ จะสิว่าเจ้าของเรือนอยู่ใกล้ ที่ว่าอยู่ใกล้ๆหั้นแหละ หนีบ่ทันดิ มันระเบิดแบบตุ้มตามตุ้มตามเนาะช็อตใหม่มาวูบวาบวูบวาบ หนีบ่ทันก็ซับ สลับควันหั้นน่ะสลับควัน มันผู้หนึ่ง ได้ยินว่าผู้หนึ่งหั้นถูก ถูกแฮงอันน่ะแรงกระแทกของ อันหม้อแปลงระเบิดหั้นน่ะฟงเข้าไป เนาะในเรือนพุ่นคันไดเรือนพุ่น ผู้หนึ่งหั้นคือสิแม่นเพิ่นไปเข้าห้องน้ำไป หวังว่าสิไปเพิ่งห้องน้ำเนาะ อยู่ในห้องน้ำแต่ว่ามันไฟมันลุกแฮงหลายก็เลยว่าขาด อากาศหายใจก็เสียชีวิตเถอะนะท่านผู้ชมเอาเว้ามาก็บ่อยากเว้าหลายเนาะ มันเป็นการ ให้ออกข่าวให้ฟังซื่อๆ นะ สความเศร้าสลดใจผู้ใดก็บ่เพิ่งปรารถนาท่านผู้ชม ส่วนอาทิตย์แล้วนี่อยู่บ่อนไกลหั้นก็บ่มีการเสียชีวิต ก็ชาวบ้านเพิ่นก็แล่นออกอพยพออกทันก็ยังไคแด่แต่ว่า วัตถุสิ่งของเครื่องเรือนของซานนั่นก็ถือว่า ไหม้เบิดว่าซั่นไปสามสิบกว่าหลังหั้นน่ะ บ่เหลือหยังมีแต่เหลือแต่เสื้อคาคิง นี่เว้าให้พ่อแม่ อันอันสิว่าเว้าให้ท่านผู้ชมที่ว่า บ่ได้เห็นตัวจริงเนาะอยู่ต่างประเทศเนาะชาวลาวชาวไทย ชาวต่างประเทศที่อยู่ต่างประเทศก็คืออยู่ต่างจังหวัด ได้เห็นได้ได้ฟังนำกันได้เข้าใจนำกันเนาะ อันนี้เขาเจ้าก็แล่นอยู่ตามถนนนี่แหละ ฮอดแถวแถว นี่แหละอ่างศิลาอย่างนี้แหละ ท่านผู้ชม เออเขาเจ้าก็สิไปแถวอ่างศิลาพุ่นละนี่นะ เออขอยุติไว้ก่อน โชคดีโชค